จากรุ่นสู่รุ่นกลายมาเป็นแบรนด์ระดับตำนาน
SF Brandname.
ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ก็ยังคงไว้ซึ่งกลิ่นอาย ความหรูหราผ่านลายโมโนแกรมอันเป็นเอกลักษณ์ คลิปนี้ SF Brandname รับซื้อฝากขายกระเป๋าแบรนด์เนมของแท้มือสอง จะขอพาเพื่อนๆ ไปเปิดประวัติความเป็นมาของแบรนด์ที่สร้างนวัตกรรม ที่ช่วยหล่อหลอมวัฒนธรรมใหม่ให้แก่โลก Louis Vuitton และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอเลยครับ จุดเริ่มต้นของแบรนด์ เริ่มมาจากอาชีพแรกของชายผู้มีชื่อว่าหลุยส์วิตตอง ด้วยการเป็นช่างฝีมือทำหีบบรรจุของ และจุดเปลี่ยนที่ทำให้หลุยส์วิตตองกลายเป็นที่รู้จักและถูกจับตามองจากคนส่วนมาก จากการที่ภรรยาของนโปเลียนได้เห็นกระเป๋าหลุยส์วิตตอง ในขณะที่ทรงเสด็จเดินทาง ด้วยเรือเดินสมุทรและรู้สึกประทับใจ จึงได้ให้หลุยส์วิตตองได้เป็นผู้ช่วยส่วนพระองค์ ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์สำหรับจัดเก็บเสื้อผ้า และด้วยอาชีพนี้ทำให้เขาเกิดแนวคิดที่จะสร้างแบรนด์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในปี 1854 ก็ได้ถือกำเนิดแบรนด์หลุยส์วิตตองขึ้นอย่างเป็นทางการ มีหน้าร้านตั้งอยู่ในกรุงปารีสเป็นที่แรก โดยสินค้ารุ่นแรกก็จะเป็นหีบบรรจุของ กระเป๋าเดินทาง ไปจนถึงกล่องสำหรับบรรจุขวดไวน์ ซึ่งแต่ละอย่างถือว่าเป็นไอเทมที่สำคัญมากๆสำหรับผู้คนในยุคนั้น โดยเฉพาะกลุ่มคนชั้นสูง และเหล่าดาราฮอลลีวูด สิ่งที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้นั่นก็คือ ลายดามิเย่และลายโมโนแกรม ที่คิดค้นขึ้นเพื่อให้สามารถปลอมแปลงได้ยาก และหลีกหนีจากการลอกเลียนแบบ จนกลายมาเป็นลายเอกลักษณ์ของแบรนด์มาจนถึงปัจจุบันนี้ และนี่คือวิวัฒนาการ และการเปลี่ยนแปลงของแบรนด์ Louis Vuitton ในแต่ละช่วงปี หลังจากที่เขาได้ก่อตั้งแบรนด์ Louis Vuitton เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปี 1860 Louis Vuitton เริ่มกลายเป็นที่ยอมรับ และค่อยๆ เริ่มขยายสาขาไปยังต่างประเทศ ปี 1886 จอร์จวิตตอง ลูกชายของหลุยส์วิตตอง ได้ออกแบบกุญแจล็อกกระเป๋าเดินทางที่ไม่สามารถสะเดาะได้ และเป็นผู้นำพาแบรนด์สู่เส้นทางแฟชั่นอย่างแท้จริงจากการออกแบบผลิตภัณฑ์มากกว่า 700 ชิ้น ปี 1892 หลุยส์วิตตองได้เสียชีวิตลง และได้ลูกชายอย่างจอร์จวิตตองสืบทอดกิจการต่อ ปี 1897 แกสตันวิตตอง ลูกชายของจอร์จวิตตอง ได้เริ่มเข้ามาช่วยบริหารธุรกิจ ปี 1936 จอร์จวิตตอง ก็ได้เสียชีวิตลง และแกสตันวิตตอง ลูกชายของเขาก็ได้เข้ามาสืบทอดกิจการแทนตัวเขาอย่างเต็มตัว ปี 1970 แกสตันวิตตอง ได้เสียชีวิตลง หลังจากสืบทอดกิจการมาเป็นเวลา 34 ปี ปี 1987 ได้ควบรวมกิจการกับบริษัทโมเอเฮเนซี่ก่อตั้งกลายเป็นเครือ LVMH ปัจจุบันนี้แบรนด์ Dior คือผู้ถือหุ้นใหญ่สุดของเครือ LVMH มีหุ้นคิดเป็นร้อยละ 40.9 ของจำนวนหุ้นทั้งหมด และผู้ถือหุ้นใหญ่สุดของแบรนด์ Dior นั่นก็คือชายผู้รวยที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของโลก อย่างแบร์นาร์ด อาร์โน ที่ถือหุ้น Dior คิดเป็น 97.5% ของหุ้นทั้งหมด จึงมีตำแหน่งเป็นประธาน และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท LVMH ไปโดยปริยาย ปี 1997 มาร์ค เจคอบ ได้เข้ารับตำแหน่งเป็น Creative Director คนแรกของบริษัท และเป็นคนแรกที่ได้นำแบรนด์ Louis Vuitton ไปสู่การผลิตสินค้าประเภทอื่น อย่างเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ปี 2013 นิโคล่า เชสเกีย อดีต head designer ของแบรนด์ Balenciaga ได้เข้ามารับตำแหน่งเป็น Creative Director แทนมาร์ค เจคอบ และยังคงดำรงตำแหน่งมาจนถึงปัจจุบันนี้ ปี 2018 LVMH ได้เชิญ Virgil Abloh ได้เชิญมาเป็น Artistic Director เสื้อผ้าผู้ชายให้กับแบรนด์ ซึ่งเขาได้กลายเป็นดีไซเนอร์ผิวสีคนแรกให้กับแบรนด์ Louis Vuitton ปัจจุบันนี้ถึงจะมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ไม่สามารถทำอะไรเครือบริษัทแบรนด์หรูอย่าง LVMH ได้ ซึ่งกลางปี 2022 ที่ผ่านมา ได้รายงานผลประกอบการของบริษัทที่สามารถทำกำไรได้ถึง 10.2 พันล้านยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ราวๆ 380,000 ล้านบาท และนี่คือที่มาของแบรนด์หรูระดับตำนาน จากนวัตกร สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม จนขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์ระดับ high-end ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของโลก และกลายเป็นแบรนด์ที่น่าจดจำที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลก Louis Vuitton คลิปหน้า SF Brandname จะพาไปเปิดความเป็นมาของแบรนด์ไหนนั้น
SF
กด ติดตามไว้รอเลยครับ
Brand Name. Simply Smarter Shopping.